พี่น้องมีผู้หญิง เย้ สวัสดียามเช้าพี่น้อง กำลังข้ามถนน อยู่ในเมืองวันนี้ อากาศดีแดดออก ชีวิตข่อยก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ในเมือง ตึกในเมืองน่ะแนมใดก็ งามสวยพี่น้องเห็นบ่ เขาก็มีสองข้างประตูทางเข้า ฝั่งหนึ่ง โอ้นางงามไปแล้ว พนักงานเก็บขยะ รูปปั้นสวยๆพี่น้อง เย้ สวยมากเลยวันนี้อากาศดีอากาศลบหนึ่งองศาด้วยพี่น้อง นี่ก็สวย เห็นอันนั้นสีทองข้างบนบ่ เป็นรูปคนถือเอ่อฟ้าสีทอง คนถือสายฟ้าสีทองข้างบน ในเมืองฮ้อนพี่น้องในเมืองแบบว่ามันอุ่นกว่า ในอ่าข้างนอกเมืองใบไม้ก็เลยบ่หล่นพี่น้องใบไม้ก็เลยแบบว่า มันยังได้รับความอบอุ่นจากในเมืองเพราะเขาเปิดฮีเตอร์เขาเปิดเครื่องทำความร้อนอ่ะมันก็เลยทำให้แบบว่าใบไม้ใบไม่ร่วงไม่ไม่เรือไม่เหลืองไม่ร่วงพี่น้องเพราะว่ามันมันได้รับความร้อนจากในเมือง ซิมิสวัสดิพิษสวัสดีค่ะ ให้ดูช็อปไปเข้าไปดูช็อปนี้ไปดูแว่นตาดีกว่า We let's go look inside here พี่น้องไม่ได้เสือสวัสดิ์ซื้อเสือซ่านตา แปดร้อยบาทยี่สิบเหรียญ งามบ่ข่อยว่างามอยู่เลย พี่น้องเบิ่งคนเขาชิวซื้อของ my god พี่น้องซานตาคลอสมารอรับอ่าสวัสดิปิดก็มารอรับซานตาคลอสพี่น้องน่ารักมากเลย อันนี้รถที่เขาจะเอามารับซานตาคลอสเด้อพี่น้องเด้อ เย้ เขาเป่าแต่น่ารักมากเลยอ่ะ ในหม้อพ่ออ่า ซานตามาถ่ายรูปก็เด็กหน่อยพี่น้องไปเบิ่งซานตาไกลๆเด้อพอจะไปใจอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ พี่น้องก็เป็นกิจกรรมเพื่อที่จะสร้างสรรค์ให้เด็ก ทุกครั้งเขาก็จะถามเด็กว่า วันนี้จะเป็นเด็กดีหรือยังถ้าเป็นเด็กดีในปีหน้าเขาก็จะมาหาอีกพี่น้องเด็กเด็กก็ต้องบอกว่า จะเป็นคนดีนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เด็กบางคนก็กลัวนะพี่น้องดูสิ <laughs> บางคนก็กลัว ดูซานต้าหนวดเคราก็สวยเชียวอ่ะดูสิเย้ อยากได้อะไรอ่ะ ต้นไม้ซานต้าเหรอ อุ้ยพันกว่าบาทไม่เอาค่ะ พี่น้องบรรยากาศดีๆมันนี่เบิ่งอันต้นไม้หลังข่อย มันยังแดงๆอยู่เลยอ่ะสวยมากเลยเห็นไหม สวยจังเลย พี่น้องมีผู้หญิง เย้ เย้น่ารักมากเลยอ่ะ ย่างเมื่อยก็พากันมาหานั่งดื่มกันเด้อเมื่อยแล้ว ใช่ Hey Yes พี่น้องมากินอยู่นี่มาดื่มทุกครั้งที่เดินมาเหนื่อยๆก็จะมานั่งดื่มพี่น้องดื่มซะจนแบบว่า เจ้าของร้านก็จำหน้าได้แล้ว <laughs> ดื่มโค้ก Cheers เร็วๆ เป็นจะได้พี่น้องสิงโตใหญ่แห้ง เดเขาจะเชิดสิงโตกันตอนกลางคืนเดี๋ยวจะพามาดูตอนกลางคืนเดี๋ยวจะมี แสงไฟด้วย ไม่รู้วันไหนจะได้มา ก็จะได้พี่น้องหวังว่าคงสิมักวิดีโอบ่หลายกันหน่อยนะพี่น้องเนาะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามตรงช่องข้างล่างนี้บนรูปของคอยนะพี่น้องแล้วก็ช่องแนะนำอิสานวีซ่าเดลี่สำหรับตอนนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ตอนหน้ากดติดตามด้วยพี่น้องสวัสดีจ้า